อยากจะถามแล้วก็ถามมา แล้วไง เดี๋ยวเขาชัดเจนยังไง ก็เตรียมแถลง
ขอต้อนรับสู่ช่อง YouTube ขอบสนาม
ครับผม
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาบอกแฟนๆขอบสนามใน YouTube ตรงๆว่าทำไม ช่วงหลังๆขอบสนามแม่งอัพวิดีโอแบบมาเสี้ยวหนึ่งอันดับ 10 ปุ๊บแม่งจบคลิปเลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกต
ได้
หลายๆคนอาจจะงง หลายๆคนต้องการว่าเฮ้ยพี่เบลมานั่งแถลงข่าวแถลงไขว่า
งง มึงมาเดี๋ยวนี้เลยมึง
มึงช่วยจิกหัวมึงมาบอกว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้น
ใช่ทำไมเราถึงย้ายไปทำคอนเทนต์บน
นะครับผม
Twitch แล้วนะฮะตอนนี้
ครับผมหนึ่งเลยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หลายๆคนอาจจะดู YouTube อย่างเดียว
ครับผม
แฟนเพจขอบสนามเนี่ยมีมาก่อน YouTube เป็นปี
ครับ
2 ปีได้ขอบสนาม YouTube เนี่ยเพิ่งมาเพราะว่าผมต้องการว่าเฮ้ยแฟนๆขอบสนามใน YouTube เนี่ยจะได้มีคอนเทนต์ดู
อือฮึ
บางคนอาจจะไม่ได้เล่น Facebook เราก็เลยทำวิดีโอลง
อืม
YouTube ด้วยนะครับผมแต่ปัญหาที่ผมพบในระหว่างครึ่งปีมันมีปัญหาหนึ่งคือบางคลิปเราไม่สามารถเอามาลงได้บางทีคลิปมันดีมากอย่างเช่นลูกยิงต่างๆสวยงามเนี่ย
ครับ ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
มันเอามาลงไม่ได้มันโดนปัญหาลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ คือปัญหาลิขสิทธิ์เนี่ยเอาจริงๆคือมันเป็นปัญหาใหญ่มาก คือเราจะลงภาพเต็มๆหรือลงคลิปยาวสัก10วิมันก็ไม่ได้แล้ว คือมันมีส่วนหนึ่งไปทับเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกหรือว่าอะไรเงี้ยขนาดมีจอแค่เสี้ยวเดียวเวลา
ครับผม ครับผม
react ฟุตบอลเงี้ยมันก็จะขึ้นแล้วไอ้ตรงนี้มีลิขสิทธิ์ภาพพรีเมียร์ลีก
ใช่แต่พอได้รู้จักกับ Twitch เนี่ยนะครับระบบของ Twitch เนี่ยมันได้ทุกอย่างเลยและเราก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากให้คอนเทนต์ที่เคยทำไม่ได้มีปัญหายุ่งยากนี่นู่นนี่นั่นมาสู่ระบบ
อืม
Twitch เนี่ยมันน่าจะดีขึ้นโดยเราก็อัพตัวอย่างหลายๆคนอาจจะไม่สังเกตคุณลองดู
อือฮึ อืม นะฮะ
description ในพวกขอบสนามคอนเทนต์ที่มันไม่ครบเนี่ยที่เห็นว่าเอ้ยทำไมพี่เบลมึงลงคลิปเฮียนาทีเดียวมันมีคลิปลิงก์เต็มโยกดดูเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าท่านจะดูจากมือถือเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันแบบชัดๆนี่มันจะมีลิงก์อยู่เห็นไหมฮะดูคลิปเต็มได้ที่อ่ะแค่คุณกดคลิกลิงก์นั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าไปยังหน้า
อือฮึ ย้ายไปไหนลง อ่า
Twitch แล้วเพื่อให้คุณดูฉบับเต็มได้นี่มันคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงย้ายไปทำใน Twitch เพราะว่าระบบมันไม่ปิดกั้นอะไรเลยนะครับผมทำได้ครบทุกอย่างใครที่ใช้โทรศัพท์
อ่าใช่แล้ว
Android iPhone นะครับผมมันก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน
อ่าฮะ แอป
Twitch ได้เลย
เป็นแอปเลย
โหลดมาจาก App Store ก็ได้หรือจะใช้ Android ก็ Google Play ซึ่งผมเนี่ยก็แปะลิงก์ไว้แล้วด้วยขอให้ท่านนะครับผมลองกดดูมาก่อนใน description หรือดูเพิ่มเติมรายละเอียดคลิปเนี่ยมันจะมีให้โหลดมีลิงก์โหลดที่มันง่ายมากนี่เห็นไหมฮะคุณโหลดปุ๊บคุณก็ดูได้มันจะง่ายนิดเดียวดังนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้มาบอกกล่าวกันก่อน
ใช่ครับ กดดูก่อน ครับผม ดูได้เลย ใช่
เราอาจจะรบกวนแฟนๆขอบสนามแฟนๆฟีฟ่าทักเรียนนะครับหรือมีช่องอื่นๆที่เราเอ่ยชื่อไม่ได้แต่เขากำลังจะมาในอนาคตเนี่ยมันข่าวใหญ่เลยล่ะ
อืมมีเยอะ และใหญ่มากด้วย
ใช่ครับผมเพื่อน
<laughs> คือมันอยู่ที่การปรับตัวเท่านั้นเองก่อน Facebook จะมาเราก็เล่นไฮไฟกันได้ทำไม
ครับผม
Facebook มาแล้วเราก็มาเล่น Facebook กัน
ใช่ผม
อีกอย่างนึงคือแก้ข่าวก่อนนิดนึง มีหลายคนปั่นกันเหลือเกิน เฮ้ยที่พี่เบลเนี่ยย้ายทวิตมาเพราะพี่ปุ้ยชวน
พี่ปุ้ยแม่งชวนซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ ไม่จริงคือจริงๆแล้ว Twitch เนี่ยเข้ามาติดต่อพวกเราแล้วเรารู้สึกว่ามันง่ายและมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับการทำคอนเทนต์และเป็นประโยชน์ต่อคนดูด้วยถ้าคนดูรู้สึกว่าสามารถปรับตัวได้ในการดูแอปใหม่มันไม่ยากหรอกครับถ้าคุณทำทุกวันคุณกดดูเป็นครั้งแรกผมเชื่อว่าครั้งต่อไปมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่ ใช่ อ่า ใช่ ง่ายก็คือแค่ทำความเข้าใจ เริ่มทำความเข้าใจนิดเดียวเท่านั้นเองครับผมไม่ยากอะไรเลย
ครับผม ดังนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆขอบสนาม ใน YouTube เนี่ยเข้าใจว่าเราไม่ได้ทิ้งหรือแฟนคลับอะไร
ใช่ถ้าทิ้งเนี่ยคือเลิกทำ
เราก็ไม่
หลายคนก็บอกไงพี่ปุ้ยทิ้งกูไม่ได้ทิ้งถ้าเกิดกูทิ้งเนี่ยกูเลิกกูไปประกอบอาชีพอื่นนะ
คือ กูไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วไปรับจ้างขนเป็ดเลยไม่ใช่
ค่อยมา คือเรายังทำผลงานเรายังผลิตคอนเทนต์มาเพื่อคนดูอยู่
ครับผมแต่เพียงแต่ว่าเราย้ายที่ลงคุณย้ายบ้าน
ย้ายบ้านย้ายจากที่นี่มาอีกที่นี่เท่านั้นเองก็ยังสามารถติดตามกันได้
นะครับผม ครับผมและก็เชื่อเหมือนกันว่าคนดูเองก็ย้ายตามได้ดังนั้นเนี่ยก็ขอวอนแฟนๆนะครับผมโหลดแอป Twitch มาฝึกใช้เพื่อท่านจะได้ติดตามคอนเทนต์ทุกอย่างของขอบสนามอย่างเช่นขอบสนาม Story ผมไม่เคยเอามาลง
ไม่ได้
YouTube ได้เลยนะครับเพราะว่ามันลงไม่ได้ผมขอฝากตรงนี้นิดนึงว่าถ้าหากใครอยากดู Story ขอบสนามประวัตินักบอลแบบครบถ้วนผมทำไว้เป็นร้อยตอนผมย้ำอีกทีเป็นร้อยตอน
ร้อยตอนเก่าๆตั้งแต่เริ่มสมัยแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่และก็ขอแฟนๆด้วยนะครับว่าช่วยเข้าใจพวกเรา
<laughs> เข้าใจพวกเราด้วย
เข้าใจฟีฟ่าท้าเกรียนเข้าใจขอบสนามเข้าใจรับทราบเข้าใจช่องอื่นๆที่กำลังจะย้ายมานะครับ
ครับ จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนก็ค่อนข้างติดขัดเรื่องปัญหาดูไม่ได้หรือปัญหาช้าอะไรอย่างเงี้ยคนทำคอนเทนต์ของเราเนี่ยก็เข้าใจนะก็จะพยายามแบบว่าตื้อไปทางก็พยายามติดต่อไปทาง Twitch นี่แหละครับผมโดยเฉพาะเรื่องเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยคือผมจิกตลอดนะผมไม่ต้องห่วงก็จะมาเร็วๆนี้
ครับผม ฮะ เมื่อก่อน Twitch อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่รวมเกี่ยวกับเกมล้วนๆ
เกมอย่างเดียวล้วนๆ
stream เกมล้วนๆแต่ตอนนี้
ใช่
Twitch กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปกำลังจะอัพคอนเทนต์ให้คุณได้ดูแบบรูปแบบขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ออกบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ
ครับผม ครับผมก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับ ครับผมแล้วถ้าหากใครอยากติดตามพี่ปุ้ยนะฮะง่ายๆครับผมเข้า Twitch นะครับผมพิมพ์ช่องฟีฟ่าท้าเกรียนนะครับผมส่วนขอบสนามก็อยู่ที่ขอบสนามและเราจะเล่นเกมด้วยกันอยู่เสมอนะครับผมวันนี้เราสองคนมาอธิบายแฟนๆเพียงเท่านี้นะครับขออภัยจริงๆเลยนะฮะที่ไม่ได้ออกมาบอกกล่าวล่วงหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บ
นี่เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงด้วยนะฮะคูตินโญ่เป็นไงหล่อไหม
ครับผมรีบจัดการครับผมหล่อมากเลยตัวกระเต็ดเดียวครับผัม
คูตินโญ่ต วนิดเดียวเลยเหรอ
ตัวเหม็นชิบหายเลยอันนี้จริง
เขาอาจจะซ้อมไหมซ้อมมาซ้อมเหนื่อยซ้อมเหนื่อย
ซ้อมเหนื่อยซ้อมเหนื่อย ครับผม